ธุรกิจติดดาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะ ทุกๆวันศุกร์แบบนี้ ในเวลาบ่าย2:30กับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรายการธุรกิจติดดาวค่ะสำหรับช่วงแรกของรายการวันนี้ คุณสมชายบุญเหลือจะตามไปติดดาวให้กับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรรมศักดิ์ที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองค่ะ ชาวบ้านที่นี่เขารวมกลุ่มการทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสมุนไพรพื้นบ้านมากมายหลายชนิด เรียกว่าตอบสนองได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยล่ะค่ะ เราจะตามคุณสมชายไปดูการแปรรูปสมุนไพรของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรรมศักดิ์ที่สร้างงานและสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ได้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสมุนไพรไทยนะครับยี่ห้อพรมจันทร์นั่นเองนะครับสมุนไพรที่นี่มีมากมายหลายชนิดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเจลล้างมือนะครับเฟซ่าสระผมสบู่ก็มีนะครับแต่สินค้าที่ขึ้นชื่อที่นี่นะครับนั่นก็คือลูกประคบครับคุณผู้ชมครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โด่งดังมากนะครับต่างประเทศนิยมด้วย ที่นี่เขาตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรลำมะสักนะครับแล้วก็ผลิตสมุนไพรเหล่านี้นะครับส่งออกในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยมาที่นี่ถ้าไม่คุยกับประธานกลุ่มแม่บ้านก็เหมือนกับมาไม่ถึงครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่าว่า ประธานกลุ่มแม่บ้านที่นี่เขาอยู่ที่ไหนแล้วก็เขาทำอะไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมตามผมมาครับ ปังงาดอยู่ไหนครับปังงาด
จ้าอยู่นี่จ้า
อยู่ทางไหนนะ
อยู่ทางนี้
อ้าวเจอแล้ว
จ้าอยู่นี่จ้า
คุณผู้ชมครับเจอแล้วครับปังงาดอยู่นี่ครับ
โอ้
หาตัวยากตัวเย็นครับปังงาด
โอ้กำลังทำงานฉันเป็นคนทำงานจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือก่อนที่จะไปเป็นสินค้าแปลเป็นผลิตภัณฑ์ของสมุนไพรต้องเป็นแบบนี้ก่อน
อันนี้เป็นรูปประคบเตรียมการทำลูกประคบค่ะ
สมุนไพรมากมายหลายชนิดปังงาดไปเอามาจากไหนลำพังปลูกเองเนี่ยคงไม่ใช่แน่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะก็ชาวบ้านเนี่ยระดมกันปลูกจ้ะ
สมุนไพรไทยที่ให้ชาวบ้านปลูกแล้วก็รับมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมีประมาณกี่ชนิดได้
เป็นร้อยชนิด
เป็นร้อยชนิดเลยเหรอ
จ้ะทำ
ลูกน้องที่เห็นนี่มืออาชีพหมดเลยใช่ไหม
ลูกน้องนี่จริงๆไม่ใช่มืออาชีพหรอก
อ้าว
ที่คนห่อประคบบ้างคนกอกครีมบ้างมาช่วยกันคนสับจริงๆเขาไม่ได้สับแบบนี้เขาสับไว้วันนี้
ครับ ดูคุณผู้ชมครับดูมืออาชีพสับปังงานครับมาที่นี่แต่ผมอยากจะสับไพรสับสมุนไพรของปังงานมั่งขอทดลองหน่อยได้ไหม
ลองสับดูสิ ลองสิลองสับแข่งกับฉันไหมล่ะ
นิ้วนี่เอาไว้นะ
เอาไว้จ้ะ
เดี๋ยวลองดูครับคุณผู้ชมครับ ป้าครับนี่ก็คือเป็นโรงตากใช่ไหมครับ
จ้าโรงตากแสงอาทิตย์ค่ะ
โรงตากพลังแสงอาทิตย์
จ้าแต่ฝนตกก็ไม่เปียกนะ
ตากนานไหมกี่วันครับป้า
ตากประมาณ2 วันถ้าเป็นไพลนะ2 วันแล้วเราไปเข้าเครื่องอบ
ครับ สมุนไพรทุกชนิดที่ป้าทำเนี่ยต้องเอามาตากที่นี่หมดเลย
ตากที่นี่หมดเลยจ้ะ
ตากเพื่ออะไรฮะ
ตากเพื่อให้มันหมาดๆเพื่อจะได้ไม่เปลืองไฟเวลาเราอบ
อ๋อจะได้อบง่ายขึ้น
จะอบง่ายขึ้นไวขึ้น
ครับแล้วสารที่อยู่ในตัวของไพรอย่างเงี้ยที่อยู่ตามธรรมชาติไม่เสียไปเหรอครับ
ไม่เสียไปจ้ะเพราะว่าโรงแสงอาทิตย์นี้มันไม่ได้โดนแดดจ้ามันคล้ายๆอบไปในตัวอย่างเงี้ย
ครับ คุณผู้ชมครับกระบวนการผลิตมีมากมายหลายขั้นตอนเหลือเกินไม่ใช่ว่าจบเพียงเท่านี้นะครับเอาเป็นว่าช่วงนี้พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชมกันต่อว่า สมุนไพรของป้างัดนั้นทำอะไรต่อได้บ้างนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับคุณผู้ชม
ธุรกิจติดดาว
คุณผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการธุรกิจติดดาวนะครับผมยังอยู่ที่กลุ่มสมุนไพรแปรรูปธรรมศักดิ์นะครับและที่เห็นอยู่นี่ก็คือการคนสมุนไพรให้เข้ากันนะครับป้าครับที่นี่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขเลยใช่ไหมครับป้า
จ้าทุกอย่างเราต้องใช้สมุนไพรแท้ทั้งหมด
ครับ
แล้วผ่านการอบผ่านการกลั่นสมุนไพรพวกชมพูพวกครีมก็ใช้ผ่านการกลั่นอันนี้เป็นประคบก็ผ่านการอบมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ครับ สินค้าทุกตัวได้รับรองมาตรฐานครบหมดทุกตัว
จ้ะไม่มีปัญหาเพราะที่เราช่วยหน่วยงานทุกหน่วยงานช่วยเราก็คืออย.
ครับ
สาธารณสุขแล้วก็พัฒนาชุมชนกระทรวงพาณิชย์อุตสาหกรรมกระทรวงเกษตรด้วย
ครับ ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือส่วนประกอบของลูกประคบใช่ไหม
จ้ะ
คือต้องแบบนี้ครับต้อง เคล้าให้เข้ากันก่อนเพื่อให้ ทุกชนิดผสมกัน
เข้ากัน
ป้าครับนี่ถังที่เห็นสีน้ำเงินนี่คือถังแชมพูทั้งหมดเลยใช่ไหม
จ้ะต่างจมูทั้งหมดเลย
ครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะบรรจุใส่ขวดก็ต้องมากวนกันอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวถึงจะไปเข้าเครื่องคนอีกทีหนึ่ง
ครับ นี่เป็นแชมพูอะไรครับอ่ะ
ชมพูรวมพลังสมุนไพรทุกอย่างรวมกันมีกระเมงมีอัญชันมีผิวมะกรูดมีประคำดีควายมีฟ้าทลายโจรบอระเพ็ด
ครับ 6ชนิดแล้ว
ทองมันช่างเสด็จทองพรตำลึงโสมด้วย
8 ครับ
ตัวนี้ทำให้ผมขึ้นแก้ผมร่วง
ป้างัดครับยังมีน้ำหมักอีกใช่ไหมครับที่บอกว่ามีส่วนผสมต่างๆด้วย
จ้าเรื่องเกี่ยวกับผมก็มีอัญชันมีมะกรูดบอระเพ็ดประคำดีควายและฉันหมักและไม่ต้องใส่กันเสียเพราะว่าเราใช้สูตรเอนไซม์ชีวภาพมันจะช่วยขยายรูขุมขนดีมาก
ครับ ไม่ต้องครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะไม่อันตรายกับหัวสมอง
ครับ คุณผู้ชมครับนี่ก็คืออีกห้องหนึ่งซึ่งผลิตสินค้าขึ้นชื่อของที่นี่นะครับนั่นก็คือลูกประคบนั่นเองป้าสงัดครับกระบวนการทำลูกประคบนี่ยากไหมครับ
ไม่ยากหรอกค่ะ แล้วก็มีตะไคร้มีใบแจง มีใบส้มเสี้ยว ใบส้มปล่อย แล้วก็เถาเอ็นอ่อนเถาวัลย์เปรียงขิงข่าตะไคร้ต่างประเทศนิยมมากเลยเพราะต่างประเทศเขานิยมประคบ
ครับ เขาสั่งเยอะ นิยมมาก
เพราะประคบนี่มันช่วยได้จริง
ที่บอกว่าต่างประเทศนิยมเนี่ยเขาติดอกติดใจอะไรลูกประคบของเราอ่ะ
คือของเรามันสมุนไพรแท้ และก็สมุนไพรพื้นบ้าน แล้วของเราสดใหม่เสมอ
คุณผู้ชมครับผมเข้ามาในห้องนี้นะครับเห็นสินค้าของป้าสงัดนี่ครับมีมากมายหลายชนิดด้วยกันถือว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดานะครับจากผู้หญิงตัวคนเดียวสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้มากขนาดนี้นะครับป้าสงัดครับ ป้าสงัดทำอาชีพนี้มาประมาณกี่ปีแล้วครับป้า
จ้ะ เริ่มต่อแต่มาตั้งพศ43
การรวมกลุ่มของป้างัดเนี่ยรวมกลุ่มกันได้ยังไงฮะ
อ๋อฉันก็ตั้งกลุ่มเมื่อพศ46มารวมกลุ่มกันแล้วก็ไปขอเครื่องอบเครื่องบดที่เทศบาล
กลุ่มกัน ครับ
ผลที่สุดได้
แล้วกลุ่มแม่บ้านที่นำสมุนไพรกลับไปปลูกที่บ้านเขาแล้วก็ทั้งหมดก็มาส่งป้างัดที่นี่
ก็คนที่เอาสมุนไพรมาส่งฉันอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้ก็ประมาณ300กว่าครอบครัวแล้วก็อีก80คนนี่เป็นพนักงานก็
ก็คนในหมู่บ้านนี่แหละมาช่วยกันทำที่นี่
คนในหมู่บ้านนี้ มาช่วยกันทำที่นี่บ้างแล้วก็ไปเอาไปห่อที่บ้านบ้าง
ครับเราจะเลือกยังไงฮะว่าคนนี้ปลูกพืชชนิดนี้คนนี้ปลูกสมุนไพรชนิดนี้
อ๋อไม่หรอกเขาก็ปลูกกันทุกอย่างที่เราใช้นี่
อ๋อ
เขาไม่ได้เลือก
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือสินค้ามากมายหลายชนิดด้วยกันผมมาหาป้างัดทั้งทีเนี่ยกลับไปมือเปล่า มันก็ไม่เหมือนกับมาหา เจ้าแม่สมุนไพร ผมนอนไม่ค่อยหลับแบบป้างัดเห็นหมอนแบบนี้แล้วนี่คือหมอนสมุนไพรหรือเปล่าเนี่ย
หมอนสมุนไพรค่ะเพราะว่าหนอนสมุนไพรนี่มันจะคลายเส้นที่ท้ายทอยท
ครับ อ๋อ
ี่ต้นคอเพราะนุ่นแล้วเนี่ยมันจะกิ้งไปกิ้งมามันจะนวดท้ายทอยให้เราจ้ะ
ครับ นวดไปในตัวเลยและมีกลิ่นออกด้วย
มีกลิ่นสมุนไพรหอมสดชื่นแล้วทำให้หลับสบาย
ครับ คุณผู้ชมครับสินค้าของพรหมจันทร์มีมากมายหลายอย่างด้วยกันนะครับทุกอย่างก็ล้วนเป็นสมุนไพรไทยทั้งสิ้นนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจแล้วก็อยากได้สินค้าดีๆแล้วก็สนับสนุนคนไทยด้วยนะครับคุณผู้ชมก็มาหาซื้อได้นะครับที่นี่เขายินดีต้อนรับครับคุณผู้ชมแต่วันนี้ผมขอไปนอนหลับให้สบายก่อนนะครับ
ทางรายการขอติดดาวให้กับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรรามศักดิ์กลุ่มแปรรูปสมุนไพรแหล่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดอ่างทอง ที่สามารถนำภูมิปัญญาไทยมาสร้างผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรได้อย่างหลากหลายค่ะ
ธุรกิจติดดาว